เห็ดพี่น้อง เห็ดหยังนี่นะ เห็ดดิน
เห็ดละโงก
มาคือเก่าพี่น้อง มาดำไฮ่ดำนาคือเก่า ตอนเที่ยงกินแกงเห็ดคือเก่าพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สวัสดีจ้า สุขุสุคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ 8 โมง 12 นาทีพี่น้อง เตรียมตัวลงดำนาคือเก่า แต่ว่ามาฮอดเฮือนเพิ่นก็มาถ่ายเบิ่งเห็ดเพิ่นก่อน เห็ดไข่ว่าซั่นเว้ยนี่นะ อันเห็ดไข่เนาะ เห็ดไข่อัน
เห็ดดิน
เห็ดดินคือเห็ดไข่
ที่เห็ดไข่ทั้งหมด ของ
เห็ดละโงก โจกโลกเจ๊กเล่
เห็ดละโงกโจกโลกจีเล็ก
ดอกบานผัด
ออกตามดอกตามโพนอย่างเขาลงเพลง
ดอกบานผัดกิน
เห็ดเผาะก็ใส่แกงใส่น้ำออกเจาะ
นี่เห็ดไข่พี่น้อง นะ เห็ดไข่จุ่ม เห็ดไข่พอดี พอดีป่นจุ่มนี่เนาะ นี่ ดอกเขียวๆ พี่น้อง เห็ดไข่ อันนั้น ถ้ามันใหญ่ที่พึ่งวึ่งอยู่
มันบาน เห็ดละโงกบาน เห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่งบ่นี่นะ
พวกนี้เห็ดเผิ่ง
อันนี้เห็ดดินดอกนาเนาะ
เจ้าสูบยานั่นหันใจออกมาเป็นยาเบิด
ก็ธรรมดานะพี่น้อง คนกินเหล้าก็ยังถืกกินเหล้า
เห็ดเผาะ อันนี้เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะบ่นี่นะ
เห็ดเผาะขาย
เห็ดเผาะผายพี่น้อง ตอนเที่ยงเพิ่นก็สิพาแกงกินเห็ดคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ฮั้วอยู่สวนแซ่บคือเก่า เมื่อวานนี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้องพากันกินนะ
มื้อนี้แซ่บอีก
มื้อนี้แซ่บกว่าเก่า เพราะมันมีทุกแบบ อันนี้พาแซ่บ นี่เห็ดตัวนี้พาแซ่บ แม่น เห็ดเผาะนี่พอดีบ่ ว่าแก่บ่ได้อ่อนบ่ บ่ได้แก่บ่
แก่อยู่ <laughs> ดอกแก่ดอกอ่อน มันออกดนแล้ว คงกินหลายมื้อเลยเห็ดเผาะนี่ เก็บมา
อันถ้าเบิ่งตอนแกงนะพี่น้องเนาะ ฮักให้ลงดำนาก่อน จะขึ้นมาแกงอีกพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง สบายดีทั้งลาว สบายดีทั้งไทยพี่น้อง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์วันที่ 14 พี่น้อง ตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง มาดำนาซอยน้าสาวคือเก่า เพื่อไปเพื่อมาพี่น้อง สวยสันดีดอก เพิ่นก็บ่มีคู่บ่มีคนพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศก็ยังดีพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนคือเก่า มื้อนี้ไคกว่าเมื่อวานนี้จักหน่อยพี่น้อง มีลมพัดเป็นระยะระยะ เป็นผ่านมาพี่น้อง ก็พอเย็นอยู่ว่าจั่งซั้น พอนางก็เป็นวิ่งเป็นเวียนพี่น้อง นางก็บ่ค่อยล่วง บ่ค่อยลง <laughs> บ่ค่อยล่วง บ่ค่อยลงปานใด ถือคิงไข่ พัดแต่ลงดำไฮ่ดำนาพี่น้อง ก็ถือคิงไข่ เพราะเฮาเฮ็ดเวียกหนัก ทำงานหนักพี่น้อง โอ้ย ปวดเส้นปวดแข้งปวดขานั่นล่ะพี่น้อง ก็ตามภาษาเฮานี่แหละ ก้มไปก้มมามันก็ปวดอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ ปวดหัวเข่าแล้วก็จ้องจะกลางหลังก็ปวด ปะลุกปะนั่งก็ปวดพี่น้อง ก็เลยมาดำนาซอยเพิ่นพี่น้อง เฮาแล้วก็อยู่บ่เป็นพี่น้อง พี่น้องดีตนเพิ่นสงสารเพิ่น น้าสาวเพิ่นกะในเนื้อในตัวเพิ่นก็บ่ค่อยสะดวกบ่ค่อยสบายปานใดนะพี่น้อง เพิ่นเป็นอิหยังว่าพยาธิประจำตัวเพิ่นนั่นล่ะ คันว่าไปดำนาก้มลงก็เป็นเวียน ก้มลงก็เป็นวิงเป็นเวียนพี่น้อง นางก็หลายเทื่อหลายทีแล้วเกือบบ่รอดพี่น้อง นางก็ได้ 50 50 เอาไปโรงพยาบาล ไปโรงหมอก็มันอยู่ว่าตีนโกบมือจังไปนำรถนะพี่น้อง เขาก็จะมาเร่งรถนะว่าเหยียบเบียด เหยียบ 800,000 เพื่อฮอดโรงหมอโรงพยาบาล ฮอดโรงหมอ เว้าไปบ้านเฮานะพี่น้อง ฮอดโรงหมอ ไปก็ไปฟื้นขึ้น เข้าออกซิก็ฟื้นขึ้น หายใจขึ้นคือเก่าพี่น้อง นางก็เลยว่าเฮ็ดเวียกหนัก เวียกหนัก ทำงานหนักบ่ได้ ผู้เป็นเมีย ผู้เป็นน้าสาวของนาตาลีล่ะพี่น้อง ก็มีแต่พ่อเพิ่นกับลูกชายเพิ่น ลูกชายโทนเพิ่นพี่น้อง อันก็มีอยู่ ลูกชายเพิ่นไปเรียนอยู่ในเมืองพุ้นแหละ พุ้นในเมือง ในเมืองใหญ่เวียงจันทน์พุ้นแหละ ก็ส่งเงินมาอยู่ มาผัดว่าสิจ้างคนดำไฮ่ดำนา ก็จ้างได้อยู่ประมาณจักคนวะ ห้าหกคน วันหนึ่ง 200 ก็ซื้ออยู่ซื้อกินนำพี่น้อง ซื้อสู่เพิ่นกินนั่นล่ะ ก็มาแปลงรถไถ รถไถเพิ่นบัดเพ รถไถเพิ่นบัดเสีย พี่น้อง หาก็บ่เห็น เบิด 5,000 กว่าบาท ถ้าเป็นเงินไทยพี่น้อง เบิดไปหลายเติบว่าซั่นซะ ก็เลยบ่เงินจ้างเงินไถก็บ่มี บัดนี้ก็เลยมาดำเองพี่น้อง ก็เลยมาซอยเพิ่นว่าซั่นซะ อีตนสงสารเพิ่นพี่น้อง คนตาดำๆ ว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่หันบ่แฮง มาซอยเพิ่นก็เครื่องอยู่เครื่องกินเพิ่นก็กินแบบบ้านๆ กินแบบบ้านนอกพี่น้อง แกงเห็ดพี่น้อง ของแซ่บนัวของมักนาตาลีพี่น้อง แซ่บ มื้อวานก็สุดโกโก้ กินกับเพิ่นสองคนนั่นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้อีกเห็ดนะพี่น้อง อันเพิ่นไปหาผัวเพิ่นนั่นล่ะ ไปหาไปตั้งแต่ไปเยื้องพี่น้อง ไปเยื้องเอา เป็นเห็ดละโงก เป็นเห็ดละโงก เห็นในกระถาดเนาะ เฮามาถ่ายตอนแรกแล้ว เห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดดิน เห็ดหยังวะ เห็ดถ่าน เห็นอยู่หั่นพี่น้อง เพิ่นสิแกงสู่กินตอนเที่ยงพี่น้อง ก็อย่าลืมมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง คลิปต่อไปพี่น้อง อันนี้ลูกชายเพิ่นดำนาผู้เดียว แต่ว่าเพิ่นดำละเอียดละออ หน้านาเพิ่นน่ะดำงามงาม นาตาลีย้านบ่ถืกใจเพิ่นอยู่ เพิ่นดำคักดำแน่ดำคักพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นนาพี่น้องเดียวกันนั่นล่ะ คนละมูลเนาะพี่น้อง มูล ตรงกลางนี่ก็เป็นนาอ้ายเพิ่น พังทางป่า ป่าดกๆ ดำๆ ก็เป็นน้องสาวเพิ่นอีกคนละอัน หากแต่ว่าทางน้องสาวเพิ่นน่ะแล้วแล้ว ก็ต่างคนต่างเวียกไผเวียกมันนะพี่น้อง เขายังบ่ได้มาซอย ว่าซั่นซะ พังพุ้นก็เป็นพี่น้องเดียวกันพี่น้อง พังฮั้วน่ะก็เป็นพี่น้องเดียวกันคือกัน หากพี่น้องคนละลูกคนละพ่อละแม่ แต่ว่าพี่น้องมูลเดียวกัน พี่น้องมรดกเดียวกัน ปันกันเฮ็ดปันกันทำ ดินดอนตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้แต่ก่อนนางก็อยู่นี่ละพี่น้อง อยู่ยศใหญ่ เป็นบ่าวเป็นแพ้วเป็นเสเป็นสาว เว้าเป็นบ่าวซะพี่น้อง ก็เลยกลับลาวเต้าคืนเมืออยู่บ้านอยู่หออยู่เฮือนคือเก่ามา เฮาก็ยังบ่ลืมบ่อนเกิดบ่อนฐานพี่น้อง บ่อนใหญ่อยู่นี่ ก็ยังจื่อยังจำอยู่ในบ่อนไปบ่อนมาพี่น้อง เอ้า เว้าหลายอย่าห่าง ฟ้าวไปดำไฮ่ดำนาเพิ่นพี่น้อง กล้าก็หลกง่ายง่ายพี่น้อง หลกโพดหลกโพ หลกง่ายส่ำหลกขนนกพวดพวด เลี้ยงงัว เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ ได้จักมัดเมื่อคืนเนี่ยบ่าวแก้ว
บ่ได้นับเลย
โอ้ ไปหาเห็ด
เอาไปเมื่อเช้านี่ 27 แล้ว เออ 25 50 ปลาย ประมาณ 70-80 นี่ติ
โอ้ โอเค
80 มัด
ยังบ่แลงก็ลุกเพิ่มอีก แต่ว่านางอยากนอน กินยาหลายกัน <laughs> กินยาไปแต่ลงอันคลินิกเคลื่อนที่พี่น้องเอ้ย คลินิกเคลื่อนที่ โรงหมอเคลื่อนที่ ในโตของนางนี่มีแต่ยม มีแต่ยาพี่น้อง นางก็สิไปต่อยาอยู่อันหลัก 35 บ่ นางไปกวดไปเช็คพี่น้อง กวดภายใน เพราะว่านางเป็นเลือดเหนียว แล้วก็เป็นเลือดเหนียวเนาะพี่น้อง ก็แม่น ก็พออยู่อยู่ เฮากินน้ำเยอะๆ มันก็ค่อยละลายไปพี่น้อง เฮาก็เป็นไขมันในเลือดแน่พี่น้อง แล้วก็ไคแน่ละละ แล้วก็เป็นไขมันอุดตับ ก็ไคแน่ละละ แต่ว่ายังคานำกระเพาะพี่น้อง เพราะว่าบ้านนอกบ้านนาเฮากินบ่ได้คาร่ำพี่น้อง กิน ทันกินละกิน ทันกินละกิน บ่ได้หับหามพึ่งของเงิน ของแนวเพิ่นบอก ของแนวเพิ่นคาร่ำ แฮงมักพี่น้อง แต่ว่าแกงเห็ดก็ผิดคือกันนะพี่น้อง แกงเห็ดน่ะก็ผิดคือกัน แต่ว่าของแซ่บของมักตำบักหุ่งก็ผิด ตำหยังก็ผิด ประเภทว่าตำของเค็มผิดเบิดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของมักพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮาก็คาร่ำไปจั่งซั้นล่ะก็บ่ดีดอก คาร่ำไปคาร่ำมาก็เซาอยู่ ถ้าว่าเฮาคาร่ำได้ เฮาอดได้ก็เซาพี่น้อง หลุดพ้นหย่อนยานลงอยู่ หมอเพิ่นก็บอกว่า อย่ากินของเผ็ดของดองของเค็ม อย่ากินของมัน อย่ากินของร้อน บ่ให้กินของร้อน ของฮ้อน ของเมา ตกใจอัน เนมเห็นหลักอันสัญญาณคือว่าขาวจวกพวก ทุ่งนากว้างสุดแสงหูแสงตาพี่น้อง ยอดวิวก็คือ บ่แม่น บรรยากาศวิวก็งามๆ เว้าบ่ถืกพี่น้อง พากันเว้าพากันคุยกับบ่าวบอยว่าแล้วไฮ่แล้วนาสิพากันหาเห็ดหาหอน ว่าจั่งซั้น ถือข้าวถือน้ำ ถือหมากหุ่ง ถือบะ ถือหมากหุ่ง ถือหยังไปแกง ไปต้ม ไปแกงกินอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง ไปแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ อ้าย ว่ามาก็อยากไปเด้ แต่เพิ่นก็ยังบ่แล้ว เฮาก็ยังสิไปนาบ่าวบอยอยู่เด้อพี่น้อง สุผู้สุคน นางน่ะบ่ได้หลุดบ่ได้หย่อนนะ ยังสิไปคือเก่า แต่ว่าซอยทางนี้ก่อนพี่น้อง ร้านกาแฟเฮาก็มีคนโทรนำอยู่ เปิดแล้วบ่ เปิดแล้วบ่ กับผู้ <laughs> เพิ่นเคยกินพี่น้อง ก็บ่หลายดอก ผู้เดียวนั่นล่ะ ผู้เขาเจ้าเคยกินนำเฮานั่นล่ะ ไปทางใดครับบัดนี้ ไปทางใดบัดนี้ แต่กี้แต่ก่อนน่ะไถนาไถควายนะพี่น้องเนาะ แต่ดีตูดอันนี้ไถ รถไถไคแน่พี่น้อง เฮามันฮ้อนเฮาก็จอดไว้ แต่กี้ควายนั่นเฮาว่าพี่น้อง ไถปัดไถเข้ามันพัดลงเลิก หลังกุดกงจุงกงจุงมันหนักพี่น้องเนาะ มันหนัก มันบ่ไปปัดตีเพิ่นจั่ง เพราะว่าไม้หญ้าคิวตีตึมตึม อันนั้นจะเป็นพ่อเพิ่นพี่น้อง หาอยู่หากินมาสู่ลูกสู่เมียกินไปแต่เลิกแต่เช้า อันนี้แม่นตู้น้ำเพิ่น กระตุกน้ำเคลื่อนที่ ตู้เย็นเคลื่อนที่ ผักเสริมกระต่ายเด้พี่น้อง อันนี้นะ ให้พี่น้องเบิ่งกระซ่ามัน แต่ว่าอันของแท้มันก็สิหอมกว่านี้ ของแท้ ของแท้ ว่าซั่นซะเนาะ หอมไหมพี่น้อง สบายดี แล้วล่ะบ่ เพิ่นดำเก่งนี่พี่น้อง หน้านาเพิ่นงามงาม เฮาน่ะสู้เพิ่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพิ่น เฮาปัดชัก ชักวับ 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 เพิ่นน่ะดำงาม เก็บกุ้ง เก็บปู เก็บหอยไปนำนะคะ บ่ได้ป่นได้แจ่ว เพราะเฮาบ่มีเวลาหาพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาไม่ค่าเวียกค่างาน เวลาเฮาไถไฮ่นาก็เก็บไปนำ กุ้งปูหอยพี่น้อง พอได้ต้ม พอได้อ่อม พอได้แกงกิน แล้วแล้วก็แล้ว ไปกินหยังก็แล้วพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮา คือเมื่อวานนี่กินข้าวกับละสาว ก็มีแกงเห็ดในกระตอนปลาแดกสองตอนบักใหญ่ส่ำจีจีพี่น้อง แซ่บๆ ได้ ออกส้มๆ นัวๆ จักหน่อยพี่น้อง เพราะเพิ่นหมักดี เพิ่นเอือบดีพี่น้อง แซ่บๆ ได้ เพิ่นดำนาพี่น้อง นาปะนาไฮ่ใหญ่ ตะต่างหลังดำนาไฮ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย สู้ๆ พี่น้อง จะนาไฮ่ใหญ่ๆ อันนี้ก็แม่นพี่น้อง สองไฮ่ยังบ่ได้ดำ ก็สิเป็นมื้ออื่นประมาณจั่งซั้นพี่น้อง มูลหลายพี่น้องเอ้ย มรดกหลาย ผู้สอดปากกึกเลย เลี้ยวทางพุ้นอีก ไปดำตะกร้าต่อ ต้นสมพอบ่แก้ว คือเป็นดอกอันนี้เห็นบ่มานะ ขอโชคขอหวยบ่เฮ้ย ต้นสมพอคือเขาเจ้าบ่เท่าไปขอนะ อย่ามานะ ขี้คร้านเว้านำเนาะ เว้านำผีนำสาง ขี้คร้านเว้านำนะคะ ขออนุญาตย่างเวียนก่อนเด้อพี่น้องจักหน่อย ว่ามันจบคลิปซะดอก ของเพิ่นก็ของยางพี่น้อง ผู้เพิ่นดำนานะ เก็บกะปูนำ ได้กะปูก็เก็บกะปู ได้หอยก็เก็บหอย แต่ว่าหน้านาเพิ่นงามกว่าหน้านาตาลีพี่น้อง เว้าแล้วเว้าอีก เว้าแล้วสองเทื่อสามเทื่อ เฮาน่ะบ่งาม มื้อนี้ก็มาสวยจักหน่อยพี่น้อง จ่มหั่นจ่มนี่ คาหั่นคานี่ก็เลยมาสวย นาก็ลืมขากล้องพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปอยู่เฮือนก็ไปตั้งน่ะ ตั้งใส่กับอีหยังทางเฮือน ไปวางใส่โต๊ะใส่ตั่ง ก็เห็นแน่บ่เห็นแน่คลิปต่อไปพี่น้อง เอาล่ะ ขอบคุณคุณหลายๆ พี่น้อง วันนี้มาจ่มแต่เช้า จ่มจนฮอดไฮ่นา ก็อย่าลืมตอนเที่ยงพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน แกงเห็ดฮ้อนๆ ซดนำกันพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ ลิ้นใหญ่ น้ำลายคาคอ มื้อนี้นางบ่ได้ดำ มื้อวานนี้นางดำ มื้อนี้ให้เพิ่นดำ ถ่ายเอาเพิ่นมื้อนี้ ก็คือสิลงแต่ดึกจนมันอยากแล้วไปได้ สี่เหลี่ยมมณฑลไฮ่นานะ เป็นจัตุรัสอย่างดี แต่ก่อนแข็งๆ พี่น้อง ไฮ่นาไฮ่นี่นะ อันดำไฮ่ดำนาพี่น้อง คันสิเว้าแล้ว คันว่าหลายคนน่ะแล้วไวพี่น้อง จักเจ็ดหน้านาเลยส่ำจ้างพี่น้องเอ้ย สี่ห้าหกนี่ส่ำจ้างพี่น้อง ดำรวยๆ เลย คันผู้เดียวยังยันยังยันแล้วพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะพี่น้อง ลาสองเทื่อ ก็ขอบคุณคุณหลายเด้อ เอฟซี สุผู้สุคนที่เบิ่งที่ชมนะ เป็นนาตาลีพี่น้อง ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา ที่ว่ายังฮักยังแพง ยังติดตามเฮาคือเก่า ยังเบิ่งนางตาลีคือเก่าพี่น้อง ไปแล้วสบายดี สองเทื่อสามเทื่อ สบายดีพี่น้อง ดำนาคือเก่า อย่ามาปิดกล้อง อย่ามา
เอาแบบไกลๆ ติ
ถ่ายคนน้ำ ดำมาบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย เจ็บกระดูกดาก ตัวแรกว่าจะไปเห็นนะคะ แล้วบ่เคยเห็นจ้ะ นี่ต้องเห็นเจ้าของนะ มาเด้อ มาเด้อ มาดำนาเด้อ แต่มันบ่ฮ้อนพี่น้อง มันครึ้มอยู่